ที่รัก ผมคิดถึงคุณจริงๆ ไปรบอิรักตั้งสองปี คุณคงเหงาแย่เลย
คิดถึงคุณเช่นกันค่ะ ดีใจจังเลยที่คุณกลับมา ต่อไปนี้คงไม่เหงาอีกแล้ว
ว่าแต่คุณเอาไข่สองฟองกับเงินห้าหมื่นดอลลาร์มาวางไว้ที่ตู้โชว์ทำไมเหรอ
เออ ฉันขอสารภาพตามตรง คือช่วงที่คุณไม่อยู่ ฉันเหงาเหลือเกิน ฉันนอกใจคุณค่ะ ทุกครั้งที่ฉันนอกใจคุณ ฉันจะเอาไข่มาวางไว้ที่ตู้โชว์ เพื่อเตือนความทรงจำว่าฉันทำผิดต่อคุณไปกี่ครั้ง
เอ่อ ไม่เป็นไรหรอกที่รัก คุณคงเหงาจริงๆ ผมไปรบตั้งสองปี มีไข่วางอยู่สองฟอง ก็หมายความว่าคุณนอกใจผมแค่ปีละครั้งเท่านั้น แล้วเงินสดตั้งห้าหมื่นดอลลาร์นี่ล่ะ คุณไปเอามาจากไหนเหรอ
อ๋อ เงินนั่นน่ะเหรอ พอฉันได้ไข่มา ฉันกลัวมันจะเสีย เลยเอาไปขาย ก็เลยได้เงินมาน่ะ เฮ้ เฮ้ เฮ้